ยนเช้าหนึ่งก็คิดดูครับ เช้าหนึ่งผมก็ไม่มีเงินจะไปอยู่แล้ว บางวันไม่มีตังก็ไม่ได้ไปโรงเรียนครับ
ในทะเบียนบ้านก็8-9 คนนะแต่ตอนนี้อยู่5
แปดเก้าคน
คน ตอนนี้อยู่5 คน เพราะว่าลูกชายลูกสะใภ้ไปทำงานต่างจังหวัดจ้ะ
อืม
ไม่คนนั้นเมียตาย ลูกชายน่ะเมียตายครับ
แล้วเขาได้แฟนใหม่ไง
ได้แฟนใหม่เขาก็หนีไปไหนไม่รู้ครับ
โอ้ก็
เขาก็ไม่ได้มาจุนเจือผม
พอเราทราบข่าวว่าลุงตุ้ยนะครับ แกก็ ตอนนี้ตาก็จะบอดนะครับแล้วก็มีหลานทั้งหมด5คนที่จะต้อง
เออ
อุปการะนะครับ แกก็เป็นคนขายกระเพาะปลา และยิ่งช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ทราบว่า ก็ขายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่หลานก็เรียนหนังสือกำลังโตทั้งหมด5คน นะครับ พอเราทราบข่าว ทางเทศบาลและก็ทางพรรคชาติพัฒนาในฐานะที่ ลุงตุ้ยเองก็เป็นคนเก่าแก่ของที่นี่นะครับ พวกเราเลยเข้ามาดูแล วันนี้ก็ได้ทำในเบื้องต้นก็ได้ทำอาหารแห้งมันจะเป็นข้าวสารเป็นไข่ไก่นะครับมาม่าแล้วก็ยังมีน้ำดื่มปลากระป๋อง แล้วก็คงมีอะไรได้ช่วยเหลือกันนะครับ ก็ได้ช่วยเหลือในเบื้องต้นเพราะแกกำลังจะไปผ่าตัด ตา นะครับ ก็ ถ้าเผื่อมี ท่านใดจะช่วยเหลือลุงตุ้ยก็อยากจะ ฝากถึง ทุกท่านด้วยครับ